อ่ะมาน้องครับมาดูเฉลยโจทย์ข้อที่ 9 กันต่อนะครับลูกโป่งผิวบางมากบรรจุอากาศร้อนอุณหภูมิ T ปริมาตร V และความดัน P กำลังลอยในอากาศเย็นอุณหภูมิ T0 และความดัน P0 จงหาค่าความตึงในเส้นเชือกให้ถือว่าอากาศทั้งในและนอกลูกโป่งเป็นแก๊สอุดมคติแบบเดียวกันมีค่ามวลโมเลกุลเป็น m ใหญ่กิโลกรัมต่อโมลโอเค อันโจทย์เสร็จข้อนี้คือเรื่องอะไรครับคือเรื่องของ ของไหล โอเคป่ะคำว่าของไหลเนี่ยคือคำที่เราใช้เรียกรวมกันระหว่างอะไรระหว่างของเหลวกับแก๊ส โจทย์ข้อนี้ต้องการให้เราหาอะไรครับน้องต้องการให้เราหาค่าความตึงในเส้นเชือก ก็คือให้หาแรงตึงเชือก T ตรงนี้นั่นแหละถูกปะนะครับซึ่งน้องต้องเข้าใจธรรมชาติก่อนว่า อากาศร้อนเนี่ย ธรรมชาติของมันคือมันจะพยายามลอยตัวขึ้นสูงถูกปะ โจทย์ให้ข้อมูลมาว่าภายในลูกโป่งเนี่ยเป็นอากาศร้อนถูกไหมก็แสดงว่าอากาศภายในลูกโป่งต้องพยายามทำไมดันลูกโป่งให้ลอยตัวขึ้นสูง ดังนั้นลูกโป่งก็พยายามจะเคลื่อนที่ขึ้นถูกไหมครับ เมื่อลูกโป่งพยายามเคลื่อนที่ขึ้นแน่นอนครับเชือกเส้นนี้ต้องทำไมต้องตึง ซึ่งโจทย์ก็ให้เราหาค่าความตึงในเส้นเชือกเส้นนี้แหละถูกไหมเมื่อน้องพิจารณาที่ลูกโป่ง แรงตึงเชือกมีทิศตามแนวเส้นเชือกพุ่งออกจากวัตถุที่เราสนใจถูกปะเรากำลังสนใจลูกโป่งอยู่แสดงว่าแรงตึงเชือกต้องพุ่งออกจากลูกโป่งแบบนี้ เป็นแรงตึงทีใหญ่ถูกไหมครับ แล้วไงต่อมีแรงอะไรอีกครับยังไม่หมดนะมีอีกนะเพราะว่าอากาศข้างในมีมวลถูกป่ะก็ต้องมีอะไรครับก็ต้องมีน้ำหนักคือ mg ไงลงมาแบบนี้นี่คือ mg ถูกป่ะแน่นอนครับยังไม่ครบมีอีกแรงหนึ่ง มันคือแรงอะไรครับ มันคือ แรงลอยตัว FB ตัวนี้ ถูกไหม เพราะงั้น ก็แสดงว่าตอนนี้ลูกโป่งเนี่ยถูกแรงกระทำทั้งหมด3แรงแล้วตัวลูกโป่งเองก็ไม่ทำไมครับก็ไม่เคลื่อนที่ก็หมายความว่าไงหมายความว่าผลรวมของแรงทั้ง3ต้องเป็น0หรือพูดง่ายๆก็คืออะไรครับ ซิกมา F ต้องมีค่าเท่ากับ0ถูกไหม ก็ตั้งสมการเลยครับน้องว่าแรงขึ้น ต้องเท่ากับแรงลงถูกปะพี่ตั้งเป็น T นะบวก mg นะครับ เท่ากับอะไรเท่ากับ FB แต่เราต้องการหาใครเราต้องการหา T ตรงนี้ใช่ปะพี่ย้ายค่า mg ไปนะเป็น T เท่ากับ FB ลบ mg ทีนี้ FB เรากระจายสูตรต่อได้ใช่ไหม FB คือแรงลอยตัวก็ต้องเกิดจากอะไรโลแต่โลนี้เป็นโลของแก๊สนะถูกไหมคูณกับอะไร V เฉพาะส่วนที่อะไรลูกโป่งมันจมถูกปะแล้วคูณกับอะไรคูณกับ G นะซึ่งดูจากรูปเนี่ยน้องเห็นไหมครับว่าลูกโป่งทั้งลูกเลยนะ มันจมอยู่ในอะไรจมอยู่ในแก๊ส ทั้งลูกเลยแสดงว่า V จมตัวเนี้ยก็คือ V อะไรก็คือปริมาตรของ ลูกโป่งทันปะเดี๋ยวพี่ค่อยเขียนแล้วกันนะครับแล้วลบใครครับลบ mg น้องครับ m ตัวนี้ กับ m ที่อยู่ในช้อยทุกข้อ คนละตัวแปรกันนะ m เล็กตัวเนี้ยคือมวลของแก๊สภายในลูกโป่งเก็ตป่ะแต่ว่า m ใหญ่ตัวนี้เนี่ยมันคือนี่ไงครับ มันคือมวลอะไรมันคือมวลโมเลกุล แสดงว่าอะไรแสดงว่าจากสมการนี้เนี่ยเราต้องพยายามเปลี่ยนตัวแปร m เล็ก ให้อยู่ในรูปของอะไร m ใหญ่ ก็ใช้สมการว่าอะไรนะในเรื่องของแก๊ส P V เท่ากับ N R T ถูกป่ะแต่ว่า n ตัวนี้คือจำนวนมวลใช่ป่ะมันต้องเกิดจากมวล หารด้วยมวลโมเลยแหละมวลโมเลกุลเห็นไหมครับก็จะได้สมการว่าไง PV เท่ากับอะไร m เล็กส่วน m ใหญ่คูณ RT แต่เราต้องการทราบ m เล็กใช่ไหมเพราะฉะนั้นพี่ย้ายข้างนะ m เล็กเท่ากับอะไรครับ PV คูณกับ m ใหญ่หารด้วยอะไรหารด้วย RT เราก็จะเอา m เล็กตัวเนี้ยไปแทนที่ตรงนี้ทันไหมเพราะงั้นพี่แทนเลยนะตรงนี้พี่ใส่เลยเป็นโลของแก๊ส V ที่จม คูณอะไรคูณ G ลบ m เล็กคือ P ใหญ่ V ใหญ่ m ใหญ่นะมวลโมเลกุลหารด้วยอะไรหารด้วย RT แล้วอย่าลืมนะครับมี G ด้วยตรงนี้ใส่ G เข้าไปด้วยทันปะโอเคนะทีนี้น้องครับโลตรงนี้ น้องก็ต้องไปเปลี่ยนอีกใช่ปะเพราะว่าในอะไรในช้อยทุกข้อไม่มีความหนาแน่นเลยเพราะงั้นโลตัวนี้คือโลของใครเป็นความหนาแน่นของแก๊สที่อยู่ด้านนอกลูกโป่ง เพราะงั้นมันต้องเกิดมาจากอะไรครับมันก็ต้องเกิดมาจากมวลของอะไรมวลของแก๊สพี่แทนเป็น m dash นะ หารด้วยอะไรครับหารปริมาตรของอะไรปริมาตรของแก๊สด้านนอกถือว่าทั้งหมดพี่แทนเป็น v dash แล้วกัน เพราะว่ามันจะมี v 2ตัวไงคือปริมาตรของแก๊สในลูกโป่งกับปริมาตรของแก๊สด้านนอกลูกโป่ง เลยต้องเกณฑ์มันต่างกันทันไหมครับอ่ะเพราะงั้น m ตัวนี้เหมือนเดิมครับ m dash ตัวนี้ต้องไปหามาถูกป่ะซึ่งก็หาจากสูตรอะไรสูตรในกรอบสีเหลืองตรงนี้แหละสูตรเดียวกันทันไหมเพราะงั้นพี่ใส่เลยนะ m dash ก็ต้องเกิดจากอะไรเกิดจาก p ต้องเป็น p 0นะเพราะว่าด้านนอกเห็นไหมครับมีความดันเป็น p 0มีอุณหภูมิเป็น t 0ก็ต้องเกิดจาก p 0 v ถูกไหมเป็น v ของปริมาตรทั้งหมดของแก๊สด้านนอกเป็น v dash ถูกป่ะแล้วคูณกับอะไรมวลโมเลกุลหารด้วย r คูณ t อะไรครับ t 0พี่ก็จะเอา m dash ตัวนี้มาแทนที่ตรงนี้ทันไหมอ่ะตรงนี้พี่แทน v เป็นปริมาตรของลูกโป่งเลยได้ใช่ไหมแล้วคูณกับอะไรคูณกับ g นะครับลบกับเหมือนเดิมครับลอกมา p v m ใหญ่ g ส่วนอะไรครับส่วนด้วย rt โอเคพี่ขอมาตอบฝั่งนี้แล้วกันนะครับ อ่ะแทนค่ามาครับน้องจบแล้ว t เท่ากับอะไร m dash คือ p 0คูณกับอะไรครับคูณกับ v dash ถูกไหมคูณกับ m ใหญ่มวลโมเลกุลหารด้วยอะไรครับ r ใหญ่ t 0ตรงนี้คือแค่ m dash นะต้องหารด้วยอะไร v dash ใช่ไหมก็เป็น v dash ข้างล่างแบบนี้ทันไหมครับแล้วข้างบนจะมีอีก2ตัวคูณคืออะไรปริมาตรของแก๊สในลูกโป่งคูณกับอะไรคูณกับ g ลบกับอะไรครับน้องลบกับ p ความดัน ปริมาตรของแก๊สในลูกโป่ง m ใหญ่ g หารด้วยอะไรหารด้วย r ใหญ่คูณ t โอเคปะอ่ะเพราะงั้นตรงนี้พี่ตัดเลยนะ V dash กับ V dash หายถูกไหมแล้วมีตัวร่วมคือใครบ้างครับ M ใหญ่ V G และ R ถูกปะที่เป็นตัวร่วมเห็นไหมครับ M ใหญ่ V G และ R โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นพี่ขอดึง ตัวที่พี่ไฮไลท์สีเทาเนี่ยนะออกมานอกวงเล็บนะครับก็ได้ว่าไง ก็จะได้ แรงตึงเชือกเท่ากับอะไรดึงมาแล้ว V ใหญ่ M ใหญ่ G ส่วน R ถูกไหมข้างในวงเล็บเหลือใครครับเหลือแค่ P 0ส่วน T 0ลบ P ใหญ่ส่วน T ใหญ่ โอเคป่ะก็ตอบช้อยข้อที่เท่าไหร่ครับน้องก็ตอบช้อยข้อที่3โอเคนะครับตอบช้อยข้อที่3